สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกกุหลาบนะคะ แบบสวยๆนะคะ เป็นลายที่น่ารักทำง่ายนะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆสามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้ด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกร มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตอนนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ริบบิ้นเส้นยาวนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ สามสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายแหลมนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ จากนั้นพับริบบิ้นนะคะ ลงมา สิบเซนติเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะ รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ แบบนี้ ส่วนริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ สิบแปดเซนติเมตรนะคะ แบบนี้นะคะ ตัดปลายแหลมหนึ่งด้านค่ะ สีของริบบิ้นก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ เราก็จะมาขึ้นฐานกันเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นด้านที่สั้นไว้ด้านล่าง เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้อง เส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามคล้อง เส้นที่สองนะคะ เส้นที่สี่นะคะ นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ดึงออกมานะคะ แบบนี้จับค่ะ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้าไปในห่วงค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้เพื่อนๆที่ต้องการจะใส่เหรียญพร้อมเลยก็นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆพับริบบิ้นเส้นยาวด้านล่างขึ้นมาค่ะ แบบนี้เส้นยาวด้านซ้ายพับลงมานะคะ เส้นยาวด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ รีดมุมตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ การริบบิ้นเลื่อนหลุดค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้ พอเราได้แบบนี้ให้เพื่อนสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เส้นสั้นด้านล่างสอดขึ้นมานะคะ ตรงนี้สอดเข้าไปในช่องตรงนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ ด้านบนก็สอดลงมานะคะ แบบนี้ สอดให้ครบทั้ง สี่เส้นนะคะ เส้นสั้นนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยค่ะ การริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แบบนี้เราจะได้ฐานลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะมาทำมุมด้านข้างของตัวดอกนะคะ แล้วก็จะทำเส้นด้านบนค่ะ พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ จากนั้นก็นำปลายริบบิ้นนะคะ สอด ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ดึงนะคะ เราจะดึงหลวมไว้ลักษณะนี้ค่ะ เส้นที่สองเส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดเหมือนเดิมนะคะ เส้นที่สามทำเหมือนเดิมนะคะ สอดนะคะ ตรงนี้ เส้นที่สี่นะคะ ตรงนี้ สอดนะคะ ตรงนี้เลย เพื่อนก็ดึงให้กระชับนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ ดึงทั้งสี่เส้นนะคะ ให้ได้แบบนี้ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็จัดมุมเขาให้เท่าๆกันค่ะ ดูมุมให้เท่ากันนะคะ เราจะได้แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ได้มุมลักษณะนี้ค่ะ พอเราได้แบบนี้ให้เพื่อนนำริบบิ้นเส้นสั้นที่เราตัดไว้สี่เส้นนะคะ มาสอดนะคะ ด้านล่างของเส้นสีขาวนะคะ ตรงนี้ พับลงมานะคะ แล้วก็สอดนะคะ ด้านนี้นะคะ สอด สอดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ปลายของริบบิ้นนะคะ จะมาชนกับมุมตรงนี้ค่ะ ชนกับมุมด้านล่างตรงนี้พอดีนะคะ แล้วก็สอดให้ครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้สองเส้นคู่ลักษณะนี้ค่ะ สีชมพูจะอยู่ด้านล่างนะคะ จากนั้นจับริบบิ้นขึ้นมาซ้อนกันค่ะ ริบบิ้นคู่ที่หนึ่งค่ะ คู่ที่สองทับคู่ที่หนึ่งค่ะ คู่ที่สามทับคู่ที่สองนะคะ คู่ที่สี่ทับคู่ที่สาม ริบบิ้นซ้อนทับกันลักษณะนี้ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะจับริบบิ้นนะคะ สามคู่ด้านในนะคะ คู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง คู่ที่สามนะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ จับนะคะ เพื่อนๆจับให้ถนัดค่ะ เส้นนี้จะยังไม่ทำนะคะ พับลงมานะคะ เราจะไม่หมุนนะคะ ให้เพื่อนพับลงมาลักษณะนี้เลย แบบนี้อยู่ระหว่างกลางมุมตรงนี้ค่ะ จับแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปล่อยนะคะ แล้วก็จับให้ถนัดค่ะ แบบนี้ เส้นที่เราจะทำคือเส้นสีชมพูนะคะ ให้เพื่อนพับเส้นสีขาวลงมานะคะ แบบนี้ ทำเส้นนี้ค่ะ ช่องที่จะสอดนะคะ คือช่องนี้ค่ะ ช่องที่สองนับจากตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง นะคะ ตรงนี้ เราก็ทำเส้นนี้ค่ะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ มาลักษณะนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ แล้วก็สอดตรงนี้ค่ะ ช่องที่สองตรงนี้ สอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ได้กลีบแบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ ปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นสีขาวยังไม่ทำนะคะ ปล่อยเขาไว้แบบนี้เลยนะคะ ทำเส้นสีชมพูก่อนนะคะ ตรงนี้เราก็พับนะคะ จับเส้นที่ยังไม่ทำก็จับไว้ค่ะ ทำเส้นสีชมพูนะคะ เส้นที่สอง พับริบบิ้นมา พับปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ แล้วก็สอดมุมนี้เลย เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังนะคะ เส้นต่อไปเส้นที่สาม เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำเส้นสีชมพูก่อนนะคะ พับนะคะ แบบนี้ สอดมุมนี้เลยนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ ทำเส้นสีชมพูนะคะ พับริบบิ้นค่ะ สอด จากนั้นเพื่อนๆก็ไล่ดึงนะคะ กลีบสีชมพูนะคะ ให้กระชับนิดนึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ดูกลีบให้เท่ากันเลยนะคะ เราก็จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ เราก็จะดึงประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เลย ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำกลีบสีขาวกันเลยนะคะ กลีบสีขาวตรงนี้ จะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะทำเส้นตรงนี้นะคะ เส้นด้านซ้ายมือตรงนี้ที่ชี้ขึ้นด้านบนตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นมาทางขวามือลักษณะนี้นะคะ ช่องที่เพื่อนๆจะสอดคือกลีบที่สองนะคะ กลีบสีชมพูที่สองตรงนี้ค่ะ มุมนี้เลยนะคะ ใต้กลีบนี้นะคะ นับมาหนึ่ง สองนะคะ มุมที่สองตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง พับมาลักษณะนี้ค่ะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ สอดนะคะ ด้านล่างตรงนี้เลย ด้านล่างตรงนี้ ตรงนี้ ใต้กลีบสีชมพูนะคะ ช่องที่สองนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ สอดตรงนี้ มุมนี้เลยนะคะ เพื่อนก็สอดนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ กลีบเขาก็จะซ้อนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังค่ะ เส้นที่สองตรงนี้ค่ะ พับริบบิ้นมานะคะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ สอดนะคะ ตรงนี้เลย ใต้กลีบสีชมพูตรงนี้ค่ะ เส้นต่อไปเส้นที่สามนะคะ พับริบบิ้นมาค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดนะคะ ตรงนี้ใต้กลีบสีชมพูนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ พับริบบิ้นนะคะ พับปลายริบบิ้นค่ะ สอดนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เลย สอดถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ เพื่อนก็ดึงนะคะ ดึงจัดกลีบให้เท่ากันค่ะ ดูกลีบให้เท่ากันทั้งสี่กลีบนะคะ พอเราได้กลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้เราจะมาทำกลีบด้านนอกนะคะ ตรงนี้ กลีบด้านข้างค่ะ เราจะทำเส้นสีชมพูนะคะ ให้เพื่อนนะคะ พับริบบิ้นนะคะ ลงมาลักษณะนี้เลยนะคะ ดึงไปตรงๆ พับปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ สอดใต้กลีบสีขาวนะคะ ตรงนี้เลย ด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ ให้เพื่อนใช้แหนบช่วยดันนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ เราก็ค่อยๆดันนะคะ ค่อยๆดึงกลีบค่ะ เราจะดึงประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจัดทีหลังค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สอง พับริบบิ้นนะคะ ลงมาลักษณะนี้ แล้วก็สอดใต้กลีบนี้เลยนะคะเส้นที่สามนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดใต้กลีบสีขาวนะคะ เส้นที่สี่นะคะ พับริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สอดจากนั้นเพื่อนๆก็ดูกลีบเขาให้เท่าๆกันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆจัดกลีบให้เท่ากันค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้ พอได้แบบนี้นะคะ ให้เพื่อนพลิกกลับด้านมาค่ะ เส้นสีชมพูเพื่อนๆจะสอดเก็บก็ได้หรือจะไม่สอดก็ได้นะคะ เราจะตัดเส้นสีชมพูออกนะคะ ตัดให้ชิดนะคะ แบบนี้เลย ตัดทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เราจะได้แบบนี้ เพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราก็จะทำไว้ลักษณะนี้ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ ไว้แค่สี่เส้นนะคะ ให้เพื่อนสอดเก็บริบบิ้นเส้นยาวทั้งสี่เส้นค่ะ แบบนี้แล้วตัดออกนะคะ ขั้นตอนนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราจะทำไว้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เราจะทำไว้แบบนี้ เพื่อนๆที่ใส่เหรียญไปแล้วก็ตกแต่งตามชอบได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวาง แล้วก็ให้เพื่อนๆสานลายขัดค่ะ สานลายขัดธรรมดานะคะ ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆใช้เทปใสนะคะ ติดด้านหลังนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดแล้วก็ไม่ให้เหรียญเราหลุดนะคะ ขั้นตอนนี้สำหรับเพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราจะทำไว้ลักษณะนี้ค่ะ ติดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะได้นะคะ ดอกกุหลาบแบบง่ายๆสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ